สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาสตอเมาส์มอยกรณีคาดการณ์นะครับว่า สิ่งที่ศึก ONE Championship อยากจะเห็นนะครับ อยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคต จะเป็นศึกการเจอกันระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยชาวญี่ปุ่นนะครับที่ศึก ONE คาดการณ์ว่าจะต้องจัดแน่ๆนะ ว่ากันด้วยเกมการชกที่น่าสนใจนะครับ ดึงดูดแฟนมวยทั่วโลก หรือว่าเจตนาที่ต้องการตีตลาดให้แตก แบบชี้จุดได้เลยนะครับว่าจัดคู่นี้คู่นี้กระแสประเทศญี่ปุ่นนี่ต้องมาแน่ๆ จะต้องจุดติดนะครับ ตามหัวข้อในวันนี้เลยนะครับว่าจะต้องมีมวยไทยกับญี่ปุ่นเจอกัน คู่ไทยญี่ปุ่นนั้นไม่มีวันตายนะครับ อนาคตอาจจะมี สาม คู่นี้เกิดขึ้นแบบครบๆเพราะว่าบางคู่นี้ก็มีกำหนดแน่นอนนะครับ ว่าจะต้องเจอกันแน่นอน ส่วนอีก สอง คู่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะมโนขึ้นมา โดยทั้ง สาม คู่เนี่ยก็ต่างแบกศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นอดีตแชมป์จากศึกเดิมของตนเองนะครับ บางคนก็ออกมาแบบเสียแชมป์ไปแล้ว บางคนก็ออกมาเข้าศึก ONE แบบที่ว่า แชมป์ยังไม่กระเด็นไป แต่ว่าหมดสัญญาก่อนก็มาเริ่มที่ ONE Championship ใหม่ เริ่มที่คู่แรกนะครับ ยังไงศึก ONE ก็จัดแน่นอนนะ รถถังจิตเมืองนนท์จะต้องเจอกับทาเครุเซกาวะจะต้องชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะครับ หลังจากทาเครุพลิกนรกขนมหวานนะครับ กลับมากดน็อกทานซินได้ โดยทาเครุเนี่ยก็โดนหมัดเด็ก สิบเก้า สอยเข้าไปโดนนับ แปด เสียหน้าเสียฟอร์มไปพอตัวเลยนะครับ แล้วก็ดีนะที่ชนะตีลังกาลงมาแบบไม่เสียขาไปอีกข้างหนึ่งก็บุญแล้ว ทานซินเด็กเมียนมาเกือบล้มกระดานคู่มวยทำมาหากินศึกในอนาคตของ ONE Championship รถถังยังบอกนะครับว่าทาเครุวันนี้เจอแค่ขนมหวาน เป็นขนมหวานที่รถถังไม่ได้กินด้วย แต่ว่าหน้าตานี่ออกอาการไม่อร่อยตาม เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่นะทาเครุจะต้องเจอรถถังแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งจะภายในสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้นะ แต่ที่แน่ๆนะครับวันเสาร์ของเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยทาเครุสามารถเจอรถถังได้ที่วันเด็กแน่นอน ถัดมามาดูความเคลื่อนไหวนักมวยญี่ปุ่นตัวดังๆระดับแชมป์นะครับพาเลทมาศึก ONE อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแววว่าจะมีไฟต์สำคัญคู่กรรมนะครับไทยญี่ปุ่นโกโบริอังสุมาลินเนี่ยอีกหลายคู่เลย มวยไทยเจอญี่ปุ่นเนี่ยมีทุกสมัยนะไม่มีวันตาย ยิ่งคนจัดเป็นลูกครึ่งนะครับไทยญี่ปุ่นอย่างบอสชาตรีเนี่ยงานนี้ก็บันเทิงเลยนะ ดี เอ็น เอ ของบอสเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นสองสายเลือดในคนเดียวกันเนี่ยก็คงจะมีความเริงรมมีรสชาติชีวิตส่วนตัว ที่ยากจะบอกความในใจที่ยากจะอธิบายให้ใครรับรู้ได้นะครับว่าอะดรีนาลีนนั้นมันกิ้วก้าวตื่นเต้นขนาดไหนนะครับที่ทำหน้าที่ทำให้นักมวยไทยและก็นักมวยคนญี่ปุ่นเนี่ยมาชกเจอกันในศึก ONE Championship ด้วยฝีมือของเขา คนที่มาที่ศึก ONE อีกคนนึงนะครับอดีตแชมป์ เค วัน ผู้หญิงนะครับคานาโมริโมโตะนะครับตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้ามาศึก ONE เรียบร้อย ซึ่งเธอก็ประกาศบอกข่าวยุติจบสัญญาไม่ต่อสัญญากับศึก เค วัน เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมใน ไอ จี จากนั้นก็ไป breaking news นะครับ breaking หมุนติ้วติ้วกลางถนนเลยนะครับสำหรับศึก เค วัน ซึ่งอดีตแชมป์ของตัวเองเนี่ยก็ออกไปซบอกศึกวันอีกคนนึงก็คงเจ็บใจน่าดูแหละ ใน ไอ จี วันที่ เก้า กันยายนต่อมานะครับเธอก็มีรูปประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับว่าอานอให้มาศึกวันเดสเน่เธอมาศึก ONE Championship อย่างเป็นทางการแล้วก็ทางศึกวันก็ welcome ยินดีต้อนรับบอสชาตรีก็คอมเมนต์ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับพร้อมที่จะหาไฟเปิดตัวให้กับคานะโมริโมโตะโดยมีนักมวยคนหนึ่งมาโพสต์ตอบบอสชาตรีนั่นก็คือ real fighter อานิซ่าแม็กเซนเธอโพสต์บอกให้บอสชาตรีเนี่ยจัดให้เธอเจอกับคานะหน่อยเธอบอสอยากจะจิกตบตบตบมากๆเลยนะครับบอสชาตรีก็ได้แค่ส่งรูปไฟแล้วก็รูปมือให้ดูจนตอนนี้อานิซ่าแม็กเซนเนี่ยจะมีไฟชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ว่างรุ่นสตรอเวทแล้วนะครับกับแจ็คกี้บุนตันโดยเรื่องราวของคานะกับอานิซ่าเนี่ยแอดมินก็ทำสอดแทรกไว้ในคลิป อี พี สามร้อยสามสิบหก นะครับเป็นปีๆแล้วว่าเขามีการท้าทายกันแล้วก็อานิซ่าเนี่ยบอกว่าอยากจะให้มาจัดที่ ONE Championship ให้มาเจอกันที่ศึก ONE พร้อมกับแท็กบอสชาตรีในตอนนั้นนะครับพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ในตอนนี้นะครับคานะมาที่ศึก ONE จริงๆคนที่ตื่นตัวแล้วก็พร้อมออกไปดักตบให้แดดิ้นเป็นคนแรกก็คืออานิซ่าแม็กเซนคนนี้นี่แหละที่มีออกอาการกระเฮี้ยนกระหือรือมากที่สุดซึ่งในมุมมองของผมนะครับถ้าเกิดแม็กเซนจะไปรุ่นสตอเวทแล้วเนี่ยโอกาสที่เป็นแชมป์ก็มีสูงเหมือนกันนะโอกาสจะเจอกับคานะโมริโมโตะที่จะมาศึก ONE ซึ่งคานะก็น่าจะอยู่รุ่นอะตอมเวทนะครับโอกาสเจอกันมันก็มีแหละแต่ถ้าเกิดตามเส้นทางประกบเจอกับแชมป์ปัจจุบันเนี่ยในอนาคตคานะโมริโมโตะเนี่ยถ้าเกิดจะได้ชิงแชมป์ก็คงจะเป็นคิกบ็อกซิ่งอะตอมเวทนะครับก็ต้องเจอกับเพชรจีจ้าซึ่งคลิปในอดีตของแอดมินก็ทำภาพประกบไว้แล้วนะครับคร่าวๆถ้าคานะโมริโมโตะเจอกับเพชรจีจ้าแล้วก็เคยทำทรงผมสีชมพูเหมือนกันเนี่ยถ้าเวอร์ชั่นสีเส้นโรตีสายไหมแบบนี้มาเจอกันนะคานะเจอเพชรจีจ้านี่ฮาเลยแหละแยกออกไหมล่ะว่าใครเป็นใครคู่นี้ถ้าเกิดอนาคตมาถึงจริงนะครับอดีตแชมป์ เค วัน อย่างคานะเนี่ยจะต้องเจอแชมป์วันอย่างเพชรจีจ้าแฟนมวยชาวญี่ปุ่นไม่ดูก็บ้าแล้วนะนี่มันสุดยอดผู้หญิงไทยเจอผู้หญิงญี่ปุ่นเลยอะถ้าฝ่ายชายเราเห็นบัวขาวเจอมาสโตะรถถังเจอเทนชินหรือว่าซุปเปอร์เล็กเจอทาเครุกันมาแล้วนะครับนี่จะเป็นคู่ผู้หญิงที่แบบ the best of the best สาวไทยจะเจอกับสุโกย of สุโกยสาวญี่ปุ่นนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงอย่างเด็ดขาดมีแนวโน้มสูงมากนะครับที่บอสชาตรีอยากจะให้คู่นี้บังเกิดขึ้นที่ศึก ONE Championship คนถัดมาจากศึกไรนะครับระดับแชมป์เลยโกกิโอซากิเซ็นเข้าศึกวันเรียบร้อยอีกคนนึงพร้อมกับมีโปรแกรมการชกออกมาแล้วนะครับว่าศึกวันลุมพินี แปดสิบหก วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับจะได้คิวฟาดปากครั้งแรกไฟแรกเจอกับนักชกชาวจีนฮัวเซียวหลงนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งสตรอเวทซึ่งถ้าเกิดโกกิไม่สะดุดขาตัวเองล้มไปสักก่อนนะครับการมีเส้นทางไปสู่การชิงแชมป์สตรอเวทในอนาคตก็ต้องมีการอยากจะให้เจอกับแชมป์ชาวไทยอย่างพระจันทร์ฉายแน่นอน ถ้าพระจันทร์ฉายไม่เสียแชมป์คืนให้กับโจนาธานดิเบลล่าหรือว่าให้คนอื่นไปซะก่อนนะโกกิโอซากิจะเจอกับพระจันทร์ฉายเนี่ยก็จะเป็นคู่แบกศักดิ์ศรีคู่กรรมไทยญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งระดับดีกรีแชมป์ศึกไร้นะครับจะเจอกับแชมป์ศึกวันในปัจจุบันมันก็ต้องกระตุกต่อมอยากรู้อยากเห็นของแฟนมวยญี่ปุ่นให้หันมาสนใจศึกวันมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก แล้วก่อนหน้านี้นะครับคนที่มีดีกรีแชมป์ เค วัน มาแล้วก็อย่างมาซากิโนอิรินะครับก็ชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทไปแล้วก็เปิดตัวไป ก็ลิ้มรสความปลาชัยให้กับสิทธิชัยสี่สองพี่น้องนะครับเราก็ทราบกันไปแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีอดีตแชมป์ เค วัน อดีตแชมป์ศึกไร้เนี่ย ทยอยกันมาที่ศึกวันนะครับคนไหนหมดสัญญาจากศึกเดิม ก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่ตอนนี้ศึกวันจะไปเซ็นสัญญาเอาเข้ามา เอาล่ะนี่ก็เป็นการ list คู่มวยนะครับไทยจะเจอกับญี่ปุ่นในอนาคต มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่ศึกวันจ้องไว้นะครับว่าอยากจะให้เจอคู่แบบนี้ในอนาคตที่ศึกวัน เกิดขึ้นแน่นอนหนึ่งคู่แน่ๆนะครับรถถังจะเจอกับทาเครุ ส่วนอีกสองคู่นะครับตามเส้นทางก็น่าจะเกิดขึ้นแหละถ้าเกิดนักมวยไทยยังเป็นแชมป์อยู่ไม่สะดุดขาตัวเองหัวทิ่มแพ้ใครไปก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะเจอกับนักมวยชาวญี่ปุ่นแน่นอน ถ้านักมวยชาวญี่ปุ่นไม่ไปแพ้ใครก่อนเช่นกันแล้วก็กรุยทางขึ้นมาชิงแชมป์ได้ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ